สวัสดีครับ Merry Christmas มาพบกับพวกเราความรู้นอกห้องเรียนกับบรรยากาศหนาวๆ และการค้นคว้าครั้งใหม่ของพวกเรานะครับ
สวัสดีครับ ผมชาวีครับ
สวัสดีค่ะ ฉันอารยาค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงตำนานพื้นบ้านเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินจนคุ้นหู โดยเฉพาะในภาคอีสานนะครับ กับเรื่องราวสุดสยองของพระอุ้มหมา แม่ชีอุ้มแมว
เป็นเรื่องที่ฟังดูเหมือนเรื่องผีธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เคยสงสัยไหมคะว่าเบื้องหลังความน่ากลัวนั้น มันอาจจะมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกัน ว่านี่เป็นแค่เรื่องผี หรือเป็นฉากบังหน้าของอะไรบางอย่างที่น่ากลัวยิ่งกว่า
ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพจำของเรื่องนี้กันก่อนเลย ตำนานพระอุ้มหมาแม่ชีอุ้มแมวเนี่ย เอ่อ แกนหลักของมันก็คือคำเตือนที่ส่งต่อกันมาเลย
ใช่ค่ะ เป็นคำเตือนที่ชัดเจนมาก คือถ้าเจอพระที่อุ้มสุนัข มาพร้อมกับแม่ชีอุ้มแมว โดยเฉพาะตอนกลางคืนที่เปลี่ยวๆเนี่ย
สิ่งที่ต้องทำมีอย่างเดียวเท่านั้น
คือหนี
หนีอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ หนีเท่านั้น ห้ามเด็ดขาดเลยคือการทักทาย การสบตา หรือไปขานรับอะไรทั้งสิ้น
และที่สำคัญที่สุดที่ได้ยินมาบ่อยๆคือ ห้ามเปิดประตูต้อนรับเด็ดขาดถ้าเขามาเคาะที่บ้าน
ถูกต้องค่ะ เพราะนั่นคือการเชื้อเชิญหายนะเข้ามาหาตัวแบบเต็มๆเลย
แล้วหายนะที่ว่านี่มันร้ายแรงขนาดไหนครับ
ตามเรื่องเล่าคือ ใครก็ตามที่ไปมีปฏิสัมพันธ์ด้วยไม่ว่าจะด้วยความไม่รู้หรืออะไรก็แล้วแต่จะต้องเสียชีวิตภายในเวลาไม่กี่วัน
แล้วลักษณะการตายที่เล่าขานกันนี่แหละ ที่ทำให้เรื่องนี้มันสยองจับใจ คือจะเสียชีวิตแบบที่เรียกว่าไหลตาย
อ่าคำว่าไหลตายนี่ก็น่ากลัวอยู่แล้วนะคะ คือการเสียชีวิตปริศนาตอนนอนหลับ
ครับ
แต่ที่มันสยองไปกว่านั้นอีก คือพอมีการชันสูตรศพ กลับพบว่าอวัยวะภายในของผู้ตาย ทั้งตับไตไส้พุง
มันหายไปหมดเลย
ใช่ค่ะ หายไปหมดเลย เหมือนถูกควักออกไปอย่างเกลี้ยงเกลา
แค่ฟังก็ขนลุกแล้วนะครับ แต่ที่น่าสนใจคือ เรื่องเล่าเก่าแก่ขนาดนี้มันกลับมามีชีวิตอีกครั้งในยุคดิจิทัล
จริงด้วยค่ะ ผ่านพวกรายการเล่าเรื่องผีดังๆ อย่าง The Ghost Radio หรือช่อง YouTube ต่างๆ
ทำให้คนรุ่นใหม่ที่อาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน ได้รู้จัก แล้วก็เกิดคำถามขึ้นมาว่า เรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่
ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากค่ะ เพราะมันทำให้เราต้องกลับไปดูแก่นของความกลัวในตำนานนี้ ก็คือเรื่องของผีปอบที่เป็นเหมือนต้นตอของเรื่องทั้งหมด
นั่นสิครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าปอบ แต่ภาพจริง ๆ ของปอบในความเชื่อดั้งเดิม มันเป็นยังไงกันแน่
ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆนะคะ ปอบในความเชื่อของไทยก็คือวิญญาณ หรือบางทีก็เป็นคนที่เล่นวิชาอาคม แล้วคุมไม่อยู่
ที่เรียกว่าของเข้าตัว
ใช่ค่ะ ของเข้าตัวจนกลายสภาพเป็นผีที่ต้องเข้าสิงร่างคนอื่น เพื่อกินเครื่องในสดๆ เป็นผีที่เกิดจากความโลภ ความหิวโหยที่ไม่รู้จักพอ
เป็นสัญลักษณ์ของความตะกละตะกลามที่น่ากลัวมาก
ที่สุดเลยค่ะ
พอเข้าใจภาพของปอบแล้ว กลับมาที่พระกับแม่ชีคู่นี้ มันยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีกนะครับ เพราะนี่ไม่ใช่ปอบธรรมดา แต่เป็นปอบในคราบนักบุญ
อือหือ แล้วภาพที่ผู้คนเล่าต่อๆกันมานี่ก็ชัดเจนมากด้วยนะคะ
ชัดเจนยังไงบ้างครับ
ชัดเจนจนเหมือนเป็นภาพจำที่ถูกออกแบบมาอย่างดีเลยค่ะ คือพระจะอุ้มสุนัขสีดำ ส่วนแม่ชีก็จะอุ้มแมวสีดำ
ซึ่งทั้งหมาดำแมวดำก็เป็นสัญลักษณ์ที่ผูกโยงกับเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำอยู่แล้วในความเชื่อของไทย
ถูกต้องค่ะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ ลักษณะการแต่งกายก็ถูกบรรยายไว้ละเอียดมาก
อย่างผ้าสบงของพระก็จะเก่าๆขาดรุ่งริ่ง มีรอยเปื้อนดินเหมือนกับเพิ่งถูกขุดขึ้นมาจากหลุมในป่าช้าเลย
แต่จุดที่ทำให้ภาพนี้มันสมบูรณ์แบบในความสยองขวัญนนะคะ คือดวงตาของสัตว์ที่อุ้มอยู่
ดวงตาของหมากับแมว
ใช่ค่ะ เรื่องเล่ามักจะบอกว่า ดวงตาของหมาดำกับแมวดำคู่นั้น ไม่ใช่ดวงตาของสัตว์ทั่วไป แต่เป็นสีแดงก่ำหรือบางทีก็บอกว่าเรืองแสงออกมาในความมืด
โอ้โห แค่นึกภาพตามก็รู้สึกเย็นสันหลังแล้ว
แล้วปอบทุกนี้มาจากไหนทำไมต้องมาอยู่ในร่างของพระกับแม่ชีด้วยล่ะคะ
ตามเรื่องเล่าก็มีคำอธิบายไว้นะครับว่า เดิมทีทั้งสองอาจจะเป็นผู้ที่ศึกษาไสยเวทหรือเลี้ยงปอบไว้ใช้งาน แต่เกิดทำผิดศีลธรรมหรือกฎของวัดเข้าอย่างรุนแรง
อ๋อ ก็เลยถูกขับไล่ออกมา
ใช่ครับ พอถูกขับออกจากพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็เลยกลายเป็นสัมภเวสีเร่ร่อน กลายเป็นปอบเต็มตัวที่ต้องออกหาของกินเพื่อประทังความหิวโหย
ซึ่งของกินที่ว่านี่ก็คือ เครื่องในของมนุษย์
หรือไม่ก็หาคนมาเป็นเครื่องสังเวยเพื่อเพิ่มพลังให้ตัวเอง
ด้วยความกลัวที่ฝังรากลึกขนาดนี้นะคะ คนสมัยก่อนเขาก็มีวิธีป้องกันตัวที่สืบทอดกันมาเหมือนกัน
ครับ ไม่ใช่แค่การปิดประตูหน้าต่างให้แน่นหนาเท่านั้น
ใช่ค่ะ เขายังมีความเชื่อเรื่องการใช้พืชสมุนไพรบางชนิด เพื่อป้องกันภูตผีปีศาจด้วย ที่นิยมกันมากในแถบอีสานก็คือการปลูกว่านไฟ หรือใบหนาด
ปลูกไว้รอบๆบริเวณบ้าน
ใช่ค่ะ เพราะเชื่อกันว่าพืชพวกนี้มีอาถรรพ์สามารถขับไล่สิ่งชั่วร้ายอย่างปอบ ไม่ให้เข้ามาในเขตบ้านได้ เป็นเหมือนเกราะป้องกันทางไสยศาสตร์อีกชั้นหนึ่ง
โอเค นั่นคือเรื่องเล่าในเวอร์ชั่นไสยศาสตร์ล้วนๆนะครับ ฟังดูก็เป็นตำนานผีที่สมบูรณ์แบบเรื่องหนึ่งเลย แต่พอมาคิดดูดีๆแล้ว มันมีจุดที่น่าสงสัยอยู่หลายอย่างเหมือนกัน
อืม
หรือว่าเรื่องทั้งหมดนี้ แท้จริงแล้วอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับผีเลย
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะเมื่อเราถอดเปลือกของความน่ากลัวแบบเหนือธรรมชาติออกไป เราจะเริ่มเห็นร่องรอยของความจริงบางอย่างที่เกี่ยวกับมนุษย์และสังคมซ่อนอยู่
ครับ
มีทฤษฎีหนึ่งที่ทรงพลังมากคือ เรื่องนี้อาจจะเป็นกุศโลบายที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยคนไม่ใช่โดยผี
กุศโลบาย หมายความว่ามีคนจงใจแต่งเรื่องนี้ขึ้นมาเหรือครับ เพื่ออะไรกัน
มีการวิเคราะห์กันนะคะว่า เรื่องเล่านี้อาจจะถูกสร้างและปล่อยข่าวโดยเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ในสมัยก่อนอย่างตำรวจหรือทหาร
เพื่อเป้าหมายในการควบคุมสังคมบางอย่าง
ถูกต้องค่ะ
แต่เรื่องแบบนี้จะปล่อยข่าวให้คนเชื่อกันทั้งหมู่บ้านได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ มันต้องมีพื้นฐานความกลัวอะไรบางอย่างอยู่ก่อนแล้วหรือเปล่า
ถูกต้องเลยค่ะ มันไม่ใช่การสร้างเรื่องจากศูนย์ แต่เป็นการหยิบเอาความเชื่อและความกลัวที่มีอยู่แล้วในท้องถิ่น
อย่างเรื่องผีปอบ
ใช่ค่ะ เอาเรื่องผีปอบมาปรุงแต่งเรื่องราวใหม่ ให้น่ากลัวและเฉพาะเจาะจงยิ่งขึ้น ลองนึกภาพตามนะคะ ในยุคที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ทั่วถึง ความมืดยามค่ำคืนมันน่ากลัวอยู่แล้ว
ครับ
พอมีเรื่องเล่าของพระอุ้มหมาแม่ชีอุ้มแมวเพิ่มเข้าไปอีก ใครจะกล้าออกจากบ้านล่ะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว พอชาวบ้านกลัวจนไม่กล้าออกจากบ้านตอนกลางคืน ถนนหนทางก็โล่ง
ซึ่งมันก็จะง่ายต่อการปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่
ไม่ว่าจะเป็นการดักจับโจรผู้ร้าย หรือการกวาดล้างขบวนการผิดกฎหมายต่างๆ ที่มักจะเคลื่อนไหวกันตอนกลางคืน
ใช่เลยค่ะ มันคือการสร้างเคอร์ฟิวทางความเชื่อขึ้นมานั่นเอง
เคอร์ฟิวทางความเชื่อ
เป็นการควบคุมสังคมที่แยบยลมาก เพราะรัฐไม่ต้องออกกฎหมายหรือใช้กำลังบังคับเลย แต่ใช้ความกลัวทำงานแทน
เป็นทฤษฎีที่ฉลาดมากนะครับ แต่ก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กันเลย หรืออาจจะน่ากลัวกว่าด้วยซ้ำ
ทฤษฎีไหนคะ
เพราะมันเกี่ยวข้องกับความชั่วร้ายของมนุษย์จริง ๆ นั่นคือการเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับขบวนการค้าอวัยวะมนุษย์
ทฤษฎีนี้จับจ้องไปที่รายละเอียดสำคัญของเรื่องเล่าเลย คือ อวัยวะภายในที่หายไป
ใช่ครับ มีการตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าเราตัดเรื่องผีปอบออกไป การที่ศพไม่มีอวัยวะภายใน มันก็อาจจะเป็นฝีมือของคนที่มีความรู้ทางการแพทย์ของตัวเอง
โดยอาศัยความห่างไกลของพื้นที่ชนบทที่ข่าวสารยังเข้าไม่ถึง แล้วชาวบ้านก็ยังเชื่อเรื่องไสยศาสตร์อยู่มาก
จริงด้วยครับ
และทฤษฎีนี้มันน่ากลัวกว่าเรื่องผีจริงๆอีกนะคะ เพราะมันจี้ไปที่จุดเปราะบางของสังคมชนบทสมัยนั้นเลย คือความกลัวคนนอก ความกลัวเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ตัวเองไม่เข้าใจ
มันเปลี่ยนความน่ากลัวจากสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น มาเป็นมนุษย์จริง ๆ ที่ใส่หน้ากากเป็นคนดี
นี่คือสิ่งที่จับต้องได้และน่าขนลุกกว่ากันเยอะเลย
จริงด้วยครับ มันคือความกลัวที่ว่า คนที่ดูน่าเชื่อถือที่สุด อาจจะเป็นคนที่อันตรายที่สุดก็ได้
ซึ่งไม่ว่าทฤษฎีเบื้องหลังจะเป็นเรื่องการควบคุมสังคมของตำรวจ หรือเป็นฝีมือของแก๊งค้าอวัยวะก็ตามนะคะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ทั้งสองทฤษฎีมีร่วมกันและน่าสนใจมาก ก็คือการเลือกใช้สัญลักษณ์ของพระและแม่ชี
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ เพราะมันไม่ใช่การสร้างเรื่องผีธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการทำลายความน่าเชื่อถือของสถาบันที่คนให้ความเคารพสูงสุด
ใช่
มันคือการบอกเป็นในๆว่า พระกับแม่ชียังไว้ใจไม่ได้ แล้วเราจะไปไว้ใจใครได้อีกล่ะ
ถูกต้องค่ะ มันคือการสั่นคลอนความเชื่อใจของผู้คนในสังคมอย่างรุนแรง สะท้อนถึงภาวะที่เรียกว่ามารศาสนา
ความชั่วร้ายที่แฝงตัวมาในคราบของนักบุญ
ใช่ เป็นการแปดเปื้อนพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ทำให้คนไม่กล้าไว้ใจใครง่าย ๆ อีกต่อไป
ซึ่งถ้ามองในมุมนี้ มันก็คือการควบคุมทางสังคม หรือ social control ที่ทรงพลังมากรูปแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ และมันไม่ใช่การควบคุมด้วยกฎหมายหรือตำรวจ แต่เป็นการสร้างตำรวจในใจของทุกคนขึ้นมาเอง
ตำรวจในใจ
ทุกคนกลัวจนต้องควบคุมพฤติกรรมตัวเอง ไม่กล้าออกจากบ้านตอนกลางคืน ไม่กล้าไว้ใจคนแปลกหน้า หรือแม้แต่คนที่ควรจะไว้ใจ
มันเป็นการควบคุมที่ทำงานได้ผลโดยไม่ต้องมีใครมาบังคับเลย
เพราะมันทำงานกับความหวาดระแวงในใจของคนโดยตรงค่ะ
อืม
โดยสรุปแล้ว ตำนานพระอุ้มหมา แม่ชีอุ้มแมว จึงเป็นมากกว่าเรื่องเล่าสยองขวัญนนะคะ แต่มันเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อ ความกลัว และโครงสร้างทางสังคมของไทย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคอีสาน
จากเรื่องเล่าปากต่อปากในอดีต สู่การกลับมามีชีวิตอีกครั้งในโลกดิจิทัล ก็ยิ่งแสดงให้เห็นว่า ความกลัว
ไม่ว่าจะเป็นความกลัวสิ่งเหนือธรรมชาติ หรือความกลัวมนุษย์ด้วยกันเอง
เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมมนุษย์เสมอมา ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนก็ตาม
ก่อนจะจากกันไป เราอยากทิ้งคำถามไว้ให้ลองขบคิดกันดูนะครับ
ค่ะ
คำถามแรกคือ ในยุคที่วิทยาศาสตร์และข้อมูลข่าวสารก้าวหน้าไปไกลขนาดนี้ ทำไมเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติที่ดูเหมือนจะพิสูจน์ไม่ได้แบบนี้ ถึงยังคงมีอิทธิพลต่อความรู้สึก และจินตนาการของผู้คนได้อย่างทรงพลังอยู่
และอีกคำถามหนึ่งคือ เรื่องราวนี้กำลังบอกอะไรเกี่ยวกับความกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกๆในสังคมของเรา ไม่ว่าจะเป็นความไม่ไว้วางใจต่อคนแปลกหน้า หรือแม้แต่ความหวาดระแวงต่อผู้มีอำนาจที่อาจจะมาในคราบของนักบุญ ซึ่งอาจจะยังคงเป็นความจริงที่น่ากลัวอยู่ในสังคมปัจจุบัน
วันนี้ผมชาวีต้องขอตัวลาไปก่อน
วันนี้ฉันอารยาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเช่นกันค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ใช่เนื้อหาที่คุณตามมาหาอยู่หรือเปล่า หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราความรู้นอกห้องเรียนกันด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเทศกาลคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่นะครับ แล้วพบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ